หนึ่งอยู่แบบนี้เลยอันนี้เนาะอ๋อหนึ่งทั้งขึ้นได้บ่หล่ะนี่หากะข้า,ขางบ่ <c oughs> เออสบายดีเด้่หล่ะเด้อเผ็ย <c oughs> นให้เอาเข่าให้อันนี้เนาะ <c oughs> โอ้โหหลังค่าหลังค่าเฮือนเจออ้ามันนั่นอ่าเอาแฟ่ตางคุ้มใช้เนาะทั้งทิงพุ่นอ่ะเ,เป็น n h าเนาะ พี่หนาปีพี่หนาพีเจ็กปีได้เจ้านะะสิบห้าปีอ๋อชื่อยังกอนางโจยนางจอยโบคือนางจยนางจยนางจยอ๋อสิหปีไ้เขาหุงเยนอยู่หมดละเข้าเซ็งปีนี้อ๋อ โอ้ยย่างแห้งเหมือนย่านเชื้อเนาะฮกเราสินหนึ่งครับกลับสบายดีสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องเอีเพื่อสุขุสุขคนพี่น้องเนาะทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ มื่อนี้ทางบ่เวียงเองกลับมาเยี่ยมอีกเขตเขตหนึ่งพี่น้องถ่ายตั้งแต่โดนๆพี่น้องเนาะถ่ายไปโดนมาจนลืมพี่น้องไงเนาะก็แต่บอเวียงเห็นยูทูปใหม่ใหม่ก็แต่บอเวียงยังไม่ได้ผ่านคลิปผ่านโคดเนาะของยูทูปเมื่อนี้ก็เลยมาเข้าตามถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเอ็ซีได้เบิ่งได้ชมนรำการยังได้ก็เบิ่งชมกันเลยพี่น้องไงเนาะทางนั้นก็เป็นพามากระบกพี่น้องไงเนาะทางนี้ก็เป็นเฮือนอีกของเงนินน้องจอยพี่น้องไงเนาะ ะเป็นอยู่เพื่อนสามเมดุพี่น้องไงอ้เนาะจังไลากระเบิ้งชมน้ำกันกินงูงูเบิง่งฮะพาพากันกินข้าวกับต้มง,งูบานเออสั่วบ่ต้มสั่วบ่แหละเออพากันกินข้าวกับต้มง,งูทอดอลากระานทปลาระดานเอาอยู่

ราคาลมเนาะຖືກຖືກຖືກช่วงลมช่วงนี่เฮ็ดปี๋สางกะนั่นผ้ามันกระบกคือกันบ่เจ้ากะเจ้เฮ็ดนักนี่ะมาบัดอฮ้หลังคาแล้วนะบ่เวียเนาะปาสุขมแฮงอดสบายดีเด้อเด้อสบายดีสบายดีสบายดีอยู่กไผน่ะเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดสวนเมียเจ้าเฮ็ดสวนนั่นะเมียอ๋อเนเฮ็ดสวน ลูกเจ้าเลยใช่ให้ลูกจ้าลูกเพื่อนนึเข้าเพื่อนนพี่น้องเอยน่ะเพิ่นกะอ่าแม่บอจิตเอาถากลองมาไปมาชำระมาถ่ายเบิ่นเข่าไร่บนไไฮะการประตูคลาแทะอะ เปิดประตูอ <mel od ic 00> ้ย like ุลธะเปิดประตูไ hmm. อ้ยุทอาชิขึ้นเบิ่งก่อนเออเห็นคนตำรวจพลเมืองี่อันนี้เป็นเฮือนเฮือนแบบเพิ่นโดยตรงเลยเพื่อนเบิ่์นก่อนเบิร์นก่อนขออนุญาตขึ้นเฮือนใน่เด้ออ๋อหนึ่งเข้าโอ้ยเป็นหนึ่งเข่าพี่น้องเลย หนึ่งอยู่แบบนี้เลยอันนี้เนาะอ๋อนนนห,หนึ่งึงขึ้นได้บ่หล่ะนี่หากระข้างบ่ <_ letter> เออสบายดีนด้นแหละเด้เอะไปเป็นกำลังนั่นเป็นตาแย่านไผ่าไหมเฮือนเฮือนมาเฮือนนั่งหย่าเนาะแต่แต่ว่าอันเขาน้ำชั่ <_ letter> มปลาเรานี่ <_ letter> มัน <_ letter> หากระแล้วหน้าหม่ก็ยังมีเข่าอยู่เนาะ มีเขาอยู่อันนี้บอลหนึ่งกินกันจะคนนี่แหละาสามคนสคนอือโอ้อยู่อยู่กันจะคนนี่เฮือนเจ้านี่จะอยู่อยู่กันจะคนเฮือนสามสามอืมโอโู้กี่น้องเอ้ เพินนาหนึ่งข้าวข้าวเปลือ,บบอกบอคือยี่งเงินในกระสอบข้าวเปลือกบ,บอกอ,อได้ไรเจกชอบเห็นนาปีนเพินให้เอเขาให้อันนี้นะอโ,อโอ้ยหลังคาหลังคาเฮือนเจ้ามันนั้นอเอาแพ่ตังพปุ๊ thấy nó thằng thương phun ở bên nhà nó thế <laughs> <laughs> ừ. nào mà phi thế nào mà phi chắc Pi ra chào nào 15 <laughs> <Ha? cười> <laughs> hà, hà phi ông có sư gì không có nàng trôi nàng trôi, trôi. trôi. bao cứ nàng trôi nàng trôi nàng trôi ô sim hà <laughs> phi hiền như vậy <laughs> เซงปีนี้องกวางไปเฮียนอยู่ชายจุบนันเฮียนบ้านชะนอกนนุ่นเ้อ๋อทางเข้ามานี่บอกหแม่หแม่เข่าอ้ิเบิน่งเอ,อหอยู่าของนอกพี่<ม>ออ โอ้ยอย่างแห้งเหมือนยานเทือน้องฮักเราสีหนึ่งเขัาอาเป็นแต่ย่านไผ่งแฮน่นี่นั่งหนึ่งเข้าพี่น้องเลยกินกันสามคนได้ยังกินตอนแรงเ บ่มีน่าก,กินปกติได้ใช่ไหมบ่งก่อนเด้อบิ่งหลังคาเฮือน่มึงก่นอนจุภัยคุ้มภัยใ่ดำแบบอูนูเด้ออยู่เพื่อนเ,อเขาเขาให้โบมเมนโบมเมนเขาหน้าเขาลำเอาไว้เนาะ เบิ่งเบิ่งไอ,อ,อ,อ้ขอเบิ่งเออข้ให้มิดมันสิเป็นแบบนี้พี่น้องมันจะเป็นมิดตัตมิดตัดมิดมันเฮาไปสีบ่คือเฮาต่ำมเาเลยเป็นต่ำเป็นสีโอ้เป็นบางเทือต่ำแน่สีแน่เนี่ยพี่น้องน้องเพิ่นกำลังที่หนึ่งเขา ใช่ซีพี่น้องในเบิงนในชมกันผ้ามากบกขายเจ้ากบผพาคือกันบอกน้องกันข้ามันโอ้โอ้เสพตาแท้นี่ควัน เจ้าไม่ได้เสพตาบอ, <laughs> อ<ะ>เสพกันคือบทคือบทพากันลงหนึ่งอยู่ลมมันลมบอ,บอ,อ,อเห็นยังบันฮานาปิด <laughs> nòng trôi thì nóng này okay. à, nó. Đồ lén nè nhang muối, cầm nhắn nó. Ok, thức ăn. đông cái Đã. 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 เคยอยู so so. ่เนาะได้จจกโสอบเขาให้ปีนิ๊สาวสองสองโบกุ้มกินบอกจังหวาจังหวะเนาะมีเธอสามคนไม่ลูกนี่บอกมีที่สามคนเออกุ้มอยู่รอบสามคนกุ้มยังเด็กน้อยมีอันทั้งเบิดทั้งม้วนอ่ะมีไายมีอย่างมีบอลตะกี้หรือว่าเนี่ยแหละ ม,มีแต่ซัมนี่บอชิมจามนซัมมี่เอ,อ่อสามเมดูจะเป็นลูกผู้เดียวเลยเนาะเรียนอนห้องกว่าฮะกว่าฮะอเส็งปีนี้อเส็งปีนี้อยู่บ้านบอโอ้วันนี้จะไปอยู่อันขึ้นบอเฮียนโตบอือวร์น,นี่หละบอฟิวรเฮียนยาละยาเอา้าเป็นยังคือยายาบอมีเงินนะบอมีเงิน เออบ่อยากเฮียนต่อบ่บ่อืมพอแล้วเนาะพอแลจักปีแล้วเฮือนดังนี่อยู่ฝากกันอยู่โอจักแต่ยังน้อยเออแต่เจ้าเกิดมาได้เห็นเลยเออเกิดมาได้เห็นเลยว่าพี่น้องเนาะเพิ่นอันทางพ่อทางยังเพิ่นก็บ่ได้มีแผนว่าอยากเฮ็ดเฮือนดังใหม่บ่มีอยู่บ่ิ นี่ว่าจะเห็นไหมหาเห็นสองตัวนิ้มบอกมาพี่ไหนเห็นว่าเจ้าฟันเสียบตานิ้มบอกมาอีกจังหน่อยเจ้าบวดเสียบตาบ่ได้ยุบอ่ะได้ยุบเออค่อยคือเสียบตาเด้เออเราเคยเด้เราดึงเด้ได้อันนี้น่ไกจบ่อยู่เห็ดเห็ดนาหนี่เห็ดไฮหนี่ไกลบ่ไกลอยู่ไทยเนี่ยเบื้องไหน่อยคุณบ่ เออเอาไงอ่ะนันแกมาคนมายืมรถเขาจะบอกยืมรถยืมรถเอ้ยน้องอ๋อยืมรถเด้เน้อาะือว่านั่นพี่น้องเนาะ z ุ่มชุดๆเลยเลยพี่น้องเลยหลังของหลังคานี่ถาวะงามงามพลนี่เปียกเบิดบ่เปียกเครื่องครองนี่เปียกเบิดเลยเปียกเพราะมีมันอยู่โอ้ไปอยู่ใช่เปล่า รอยู oh ่โบ่มีมีมีให้มีเถียงบ่อยู่ให้บ่มีบ่มีโบเที่ยนี้ก็นั่งนึงบ่ไล่เลยเด้แถวนี้เนาะโบจักอันวอนชิยวเลยได้เห็นอยากเห็นเห็นสภาพแล้วมันอันนั่นเลยกินข okay. ้าวกันยังมือนจำแจวจำแจว กินข่ากับเจลอะไ้มีข่าเย็นมอไปโจกข่าเย็นอุ่นบอเบ้ดแล้วเกินข่ากับเจลชื่อกระแช่แท้กินข่ากับเจลกันฮะที่ว่านั้นแหลพี่นนาะ ขึ้นมาเบิ่งเน่บ๊วจิตยามพลนี่เปียกปนเลยได้ยามพลนะผมมีบนอยู่จะนอนอยู่ชายจ่างห้องห้องนั่นบอกนนี้มันคือว่าห้องพ่อห้องเมย์พ่อทยายางเลยบ่เวียงนี่นี่บอนี่แมนยามพลนี่อ่ามันก็ต้องหัวอยู่หร่ทพยายามด้วยด้วยคุณเอ้ยเอ้าสบายดีเด้อมาแล้วสบายดีเพื่อนยิ่งละมือสบายดีละอ่าสบายดีสบายดี บุรบมบนักบุนัก้งน้รุตอนแรกๆคอยขึ้นมาเดียวกับโบเห็นพัน๊บชื่อวันใดก็น้องโจยน้องจยอ้อน้องจยจากปีได้นี่สิบห้าปีเดียวบางกล้องนี่แะเอเดียวบางกล้องเลยสิบห้าปี นักของเฮียนของพ่อฮะสิ่งอีกปีนี่กกชีว้าชียาเราบ่มีเงินเราชีจาของเฮียนแล้วนะบ่ไหวบ่บ่มีเงินบ่<อ>บ่มีเงินก็บ่มีเงินอ่าอยู่เพื่อนอี่อยู่จ้าคนก่อน,อนสามคนมีพ่อแล้วก็แม่โอ้เขานำซ้ำปลา,ดาปไ,ได้ใช่เป็นยังไดงพอไดิกินอยู่ง่ายว่าเขาเนี่ยังพอได้กินอยู่แต่ว่า เขาพระเจ้าจะเป็นเขาให้เลยวะจิเขาให้เขาให้เขาให้บบเมนเขาหน้าเขาแบบเขาดำนะอ๋อเขาพอได้กินพอเราเห็นให้เลยเห็นให้แต่ว่าเฮือนชาตันเป็นอย่างไรคือว่าสุขโมเฮงโอตัวมีไอ้น้องเจ้าคนแค่นีนบ่มีบ่มีเลยบ่มีแต่สามคนมีแต่สามคนพอเมลุกโอแต่ในมือพ่อกับเมเราเห็นอย่างก็ กุนมันบ่เอ่อเห็ดเห็ดเห็ดเวียดตามให้ตามสวนเนาะมันบ่ตามให้ตามสวนตามให้ตามสวนเดี๋ยวคือเจ้านี่อยู่เพื่อนหนึ่งเขาอยู่เพื่อนหนึ่งเขาหนึ่งน้ำพี่น้องเอยเนาะคนกรูกลัวที่นี่กินกินไ้ที่นี่ขึ้นมาจนหมดเห็นไงเห็นว่ามันอุดแต่เรนเป็นตะย่านอันอะไพ่ผงยาจังอีิรานนั่นใช่ใช่ไนี่ะ แล้วนอนอยู่นี่นอนอยู่น้ากันกับเขาเลยบาขั้นค่ายบ่ฮะบาขันอ,ขอออะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่นอ้องเด้อเด้ออ๋อเข่าคนเบา่น่นี่แหละเราเราสามคนเนะ่ะคือว่าเข่านี่กุ้มกินเข่านี่พรได้กินเนาะแต่เพื่อนนี่บูไวเพื่อนนี่เ,นนเ,เกินใส่เกินเลยจะนอนหันมุ่งบาได้กลางมุ่งบอกลางใช่มุ่งคือบบเห็นอันนี้บอก ขาดไป่ได้มุงแล้วกันดสี่นองเอ็นูกส๊อเมื่อนอน้อนพันนอนอยู่นี่เลนอนอยู่ห้องไม่ได้มุงพันกัขาดเนอนอยู่นี่อันนี้เรเียงกันขึ้นมาใช่เพราะพันยังดูรวมพุทน้ำมาดานบ่น้ำยังน้ำเจ้านี่อ้ยอยู่ทางไหน กอกรวมบ่กอกบาลานรวมบ่ของเจ้าบ่เออบาลานรวมบาลานรวมโอ้อันนี้ชานบ่นี่บ่ลนางถวยบ่บนางถวยบ่ลนางถวยลรางบวงชานก็ว่าไม่เห็นนะแต่เขาบอกเซนจึดมันมาบ่เขายังจะเข้ามาอยู่อ๋ออยู่บางนี่อีกแมื่นึงพี่น้องเอ๋ยเนาะมื่อนึงนี่ได้จกโลผ้ามากระบอกไงล่ะมะฮอดตั้งร้อยมะฮอดบ่ พอมือเพื่อนนี่ก็ถือว่าสุกชมบัดเลยอันนี้เนาะมาามีอะไรในบ่อหัวฮะหัวฮะหัวบัดเลยหัวหมดเลยโอ้โดยๆพี่เรองเอ๋ยเนาะแต่ในนี่แหละจังหวะบึ้งหา ีละออกนอกใช่ป่ะแจ้งรวมจักว่าแจ้งเวียงออกนอกได้ให้นบึงบรรลอบเลยเห็นนะมบึงเอ๋อออกมาทางนอกป่ะพาดหลาป่ะนี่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 โอ้ตัวแนะนำดวนด้วยบนได้หัวเน่ยบนด้หัวเนยซี่ให้อน่ะพอมีผี้องพันเบืองด้วยมึงในหัวเนยหัวหมดทางไหนทางไหนอันนี้ก็หัวบ่นี่ทางนี้ได้จากหัวย่อมหน่หัวหมดหัวหมดเลยหัวหมดเลย là vang có gì đây khỏi chiều đấy khỏi Chào bường năm lao đây khỏi đông bường đùm quay Mình khu quá đây Thưa bà hay Mình bưởi ạ เบ่งเด้อวันจีเด้อ เมยนเป็ดเนาะชื่อยังไงชื่อเทาเปพ่อเปแม่นี่ยาเปาเปแม่ได้แทนแม่เทาคำอ่อม่นางคัมอยู่นี่ชักปีได้เพอเหตุเหือนี่โอ้ยมันจะเท่าไหร่ปีนะสามสิบปีเลยสามสปี ชงกีกล <eterm oon> <se astrology> ัวแท้ยีนใหม่ก็มันมีนี่แหละลูกอมันถูกหยาบปากมันดำแก้วก็มันทำไปงี้ได้ถูกหยาบอันนี้ตั้งแต่บัดบดลูกเจ้าว่าเมื่อกี้นี่ว่าเกิดมาได้เห็นเลยบัดเจ้าว่าสามสี่ปีลูกก็ได้ชิมหาปีเลยชิมหาแล้วมันเห็นแล้วกงพอนี่ปุกกอนลูกเออแสดงว่าเฮือนนี่ระรับเช้าปีเนาะบ่ดะไปอะไรจนพวกกินหมดแล้วนี่ต้อคนแหละเจ้า ลูกคนเดียวต้องเงี้ยน้อยกว่าเลยแต่บบมีเงินมีค uh ้ำอะไรกันใช่ลูกยาบ่บวานยาแล้วมันบมีเงินมีค้ำอ๋อยาเอ้ยังยังยังดีแต่ว่าอันได้เห็ดให้เนาะพอเขามีกินเนาะเห็ดให้ก็เห็ดคอเห็ดน้ำข้าวแล้วเห็ดดินเขาเจ้าบออ๋อบัดมันนี่ได้สัมันก็บโปกดิน ข้าหมดปลข้ามบานเลยก็ไปุต้นเ้าแล้วก็ได้น่อยนึงเลยก็พาเมียนี่หาเมื่อโอ้โหใช้รถใช้ล่างอย่างนี้เออไปหาปมาเลยหาบมาเลยเออจักปีได้หเจ้านี่ยอ้ยสวยแล้วฮะ<า>จักปีแม่บอจักลูกเออบ่จักบ่ทั้งพ่อได้ใช่พ่อนี่ได้แรกหกลิหกอืม ว่าอย่างนี้ก็คือว่าแล้วพอมันโตนี้คือว่าคักคักแต่ว่าอยู่ในนี่มันจุกกระพบโ่แง่แห้งอ๋อเจ้าเป็นไงเจ้าเป็นไงเป็นไอเป็นแบบว่าไอแล้อกเลือดบอกอะไรเงี้ยมันมันโปกจะเนอ่งนี้โออยู่ในบ่เอกโอเป็นได้จะกี่อืมได้ได้สองปีตายตั้งมันมีมีคนมาชื่อบ่หมัอนโบกิมเจ้าพากันผ่านโอเพิ่นมาชื่อเป็นกิโล กิโลดูเท่าไรบ้างดูสิบสองพันดูสิบสองอยากเฮ็ดยู้เฮือนหน่อยมันหาหมอมีเนาะดูอยากเฮ็ดยู้แล้วในใจบ้านสาเนี่ของไครกันเสาอ่ะเสาวเขาอ๋อเอ็นมาของเจ้าเนาะเอ็นมามีเสามีอย่างเลยยังขาดท่ออุปกรณ์อในอืดนะสาเพิ่งมาผ่าไว้มีสิมีคนสิมีคนเฮ็ดเฮือนอยู่นี่บ่ ชิมิ่ชิมิออ้เสาเสาเพื่อนเสาซานก็เทฟเลยเพื่อนพอพนุญาตขึ้นเบิ้งได้บ่ได้พนันขืนเบิ้งตอนแรเพื่อนบอดูแลหนึ่งเข่าอยู่เพื่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปดเทิงเด้อหนึ่งเข่าอยู่ขึ้นไปเบิ้งหน่อยอืมน้อดินนี่ดินแพ้ดินนี่อยู่นี่ดินพอนี่ยโอ้

มันถูกสบายดีเลสบายดีสบายดีอือยังฮิดมักแกมักบกบ่ผ้ามักบกขายคนหน่อผ้ามักบกขายเป็นชื่อไปได้เป็นชื่อชื่อโลหนึ่งสิบสองพันโลหนึ่งสิบสองพันจีบผ้านี้ว่าบบไห้บไ้มันถึกผ้าได้ตัวนนบ่ผ้าแบบไรเพื่นเขาเจ้าผ้าผ้าวันนี้แล้วนี่ผ้าอืมแตกไรกับม้าตัวไดมันถึกแตกเพื่อหรือแม่นม้า แตกบแตกมากมันนี้เลยตัวนี้หน่วยนี้เนี่ยเม็ดว่าพากูงนี่เป็มเอาเลยมะเอาเลนี่เนี่โอ้กเอีเมนมดเลยอมเลยเออเปาี่นเป็นม็ดเปลี่ยนได้เปีนอันอะไรอันนี้คือไา้บ่หนิได้บ่ตัวนี้ได้อือเลลไอานยิงเฮ็ดยิงเฮ็ดงานทำงานกับมันละ

รวมแห้พี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องเนาะทงบวจิตบวาตาเพื่นที่ทำผ้าหนองเพ่อนอยู่เทิงคุณเกล็นซานนี่ก็คือว่าสุกโชมแห้งพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ระมาณนี้พี่น้องว่าพิชาดการได้ก็ต้องกับขอโทษขอภัยขอขมานกันหลายคนเลยมันก็คํำมันไก่เอาอย่างเนาะว่าสิทมผ้าที่เราคน้นี่ก็มันเถียงทีมันก็อาจจะโบทันเวลาพี่น้องเนาะม,มันกจจะกนนนกนกำแหตอนนี้ สำหรับที่มี่วเวียงกะลาไปก่อนเลยพี่น้องยูรีมีแห้งมาถึงผู้ชนพี่น้อง,งขอก่าบมาสบายดีเนาะ